สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูนุชนะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของกบกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้รู้ว่ากบเกิดยังไง มีลักษณะการเจริญเติบโตอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของเต่าค่ะ เอ๊ะเต่าเขามีวงจรชีวิตยังไงคะ และไข่ของเต่ามีลักษณะอย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเดี๋ยวครูนุชจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะเต่าจะมีระยะอยู่3ระยะนะคะ ระยะที่1คือระยะไข่เต่า ระยะที่2คือระยะตัวอ่อนนะคะ ระยะที่3คือตัวเต็มวัย เอ๊ะ เป็นยังไงบ้าง ครูนุชมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กดูการเจริญเติบโตของเต่านะคะ เด็กๆไปลองไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวครูนุชจะมาถามเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ แม่เต่ากลับขึ้นมาวางไข่บนหาดทรายมันจะเลือกขุดหลุมบริเวณที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลจะท่วมได้ แม่เต่าจะออกไข่ประมาณ 120 ใบ เมือกที่เคลือบไข่จะช่วยลดการสูญเสียน้ำภายในไข่ ตลอดฤดูวางไข่ราวเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม แม่เต่าจะวางไข่แบบนี้ 2-4 คอก แต่ละคอกห่างกัน 2 สัปดาห์ รวมแล้วแม่เต่า1ตัวสามารถออกไข่ได้ถึง 500 ฟองทีเดียว หลังฤดูวางไข่ แม่เต่าจะฟักฟื้นร่างกาย 2-5 ปี เพื่อสะสมพลังงาน เพื่อทำหน้าที่อันสำคัญนี้อีกครั้ง ไข่เต่าจะใช้เวลาฟัก 45-70 วัน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ในขณะนั้น สภาพอากาศจะมีผลต่อเพศของเต่า ไข่เต่าที่อยู่ปากหลุมถูกความร้อนจากแสงแดดมาก มันมักจะเป็นเพศเมีย ไข่เต่าที่อยู่ก้นหลุมมักเป็นเพศผู้ เพราะอุณหภูมิต่ำกว่า เมื่อเต่าถูกฟักออกจากไข่ มันจะรออีก 2-3 วัน จนกระทั่งพี่น้องของมันทุกตัวออกจากไข่ เพื่อออกจากหลุมพร้อมกัน พวกมันรู้โดยสัญชาตญาณว่าหากลงทะเลพร้อมกันจะมีโอกาสรอดมากกว่า พวกมันรอจนกระทั่งน้ำทะเลขึ้นสูงสุด จึงพากันออกเดินทาง เป็นการย่นระยะทางจากหาดทรายสู่ทะเล ลูกเต่าจะมุ่งหน้าสู่ทะเลลึกทันที โดยใช้พละกำลังทั้งหมด 7 วันแรกลูกเต่าสามารถอยู่ในน้ำได้โดยไม่ต้องกินอาหาร เพราะมีพลังงานจากไข่แดงที่สะสมมาอยู่ในตัวอยู่แล้ว เมื่อหมดทุนที่แม่ให้ ฉากชีวิตจริงจึงเริ่มขึ้น พวกมันต้องดำรงชีวิตยืนอยู่ในท้องทะเลอันโลกกว้างของลูกเต่าในทะเล เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เห็นเต่าวางไข่แล้วใช่ไหมคะ เต่าเขาวางไข่เป็นจำนวนมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นเต่าฟักด้วยใช่ออกมาจากไข่ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็คลานลงสู่ทะเลนั่นเองค่ะ เด็กๆได้เห็นวงจรชีวิตของเต่ากันไปแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าไข่เต่ามีลักษณะอย่างไร ไข่เต่าเขามีลักษณะกลม ทรงกลมนั่นเองค่ะ มีเปลือกสีขาวนวล แล้วก็ข้างในก็มีไข่แดงเหมือนกับไข่ไก่และไข่เป็ดนั่นเองค่ะ
เด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้มารอคุณนุชเลยนะคะ เป็นใบงานวงจรชีวิตของเต่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำใบงานนั้นนะคะ คุณครูขออนุญาตให้เด็กๆเนี่ยอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ในการตัด รูปภาพตรงนี้ก่อนนะคะ ตัดออกมา ถ้าเด็กพร้อมแล้วหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ตัดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำใบงานพร้อม ๆ กันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆหยิบใบงานมากันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะตัดกันแล้วได้แบบนี้หรือเปล่าคะ แบบนี้ เด็กๆได้แบบนี้กันแล้วใช่ไหมคะ แล้วมาดูกันค่ะว่า ชีวิตวงจรของเต่าเขาจะต้องเริ่มจากภาพไหนก่อนคะเด็กๆ ภาพไหนคะ เพื่อเริ่มจากไข่ใช่ไหมคะ คือภาพนี้นั่นเอง เด็กๆก็ทากาวค่ะ ทากาวแล้วนำมาติดเลยนะคะ ติดที่ตรงนี้เลย เอ๊ะเมื่อเป็นไข่แล้ว จะต้องเป็นอะไรคะ จะต้องเป็นภาพ นี่เต่า ฟักออกมาจากไข่แปะลงไปค่ะ ต่อไปค่ะเป็นภาพอะไรคะ เมื่อออกมาจากไข่เขาก็จะเป็นลูกเต่าตัวน้อยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ แปะลงไปเลยแบบนี้ แล้วเหลือภาพสุดท้ายก็คือเมื่อลูกเต่าเป็นเต่าตัวเล็กๆแล้วเขาก็ค่อยๆเติบโตเป็น เต่าตัวใหญ่นั่นเองค่ะเป็นไงคะเด็กๆยากไหมคะไม่ยากใช่ไหม เด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามได้นะคะ เด็กสามารถระบายสีให้สวยงามได้ถ้าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณนุชดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณนุชต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย